ครับผมสวัสดีครับ ยันต์ชาแนลครับ ครับยันต์ชาแนลวันนี้ ป้าใส่จิ้นตกปุ่นผมแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับ ได้มาใหม่ๆเลยครับพี่น้อง อ๋อดอกเอาทางไหนดอก ตับดอก โอ้ตับงามตัว
เนี่ยแดงปะลึงปะลึงครับนี่
เออน้ำลายแตก นี่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวข้าแม่น้ำลายเห็นน้อยนอ อืม สองก้อม
นี่นี่นี่
ขี้เพี้ยขี้เพี้ย
แซ่บๆคนหน้าไปทาง
เดี๋ยวเขาไม่ฟัง
หวานจ้วยๆหวานจ้วยๆหวานจวก
หวานจวก
เดี๋ยวมาพอนอพี่น้องจะจัดเมนูอย่างครับพี่น้องครับ
เอ้ย
เอาละ นี่กะตินเอซะใจนะ นี่เอา sample ไปก่อนเนาะเบาๆไว้ก่อนเบาๆไปก่อน เนื้อย่าง เอ่อถ้าพี่น้องได้จิ้นมาใหม่ๆมาย่าง จะหวานหอมมากปันได้มั้งนี่เอาละ สุดยอดครับสุดยอด เอาละครับเดี๋ยวไปซอยจิ้นซ่าครับพี่น้องครับ
การมันต้วงด้วยนะครับนั่นได้
สุดยอดนะครับ นี่ขายย้ายของเขาเนาะ
นี่ครับพี่น้องครับเตรียมขั้นตอนการเตรียมครับ นี่ครับเอ่อ
คุณป้าเราโก้ที่หลักใจบอก
ตึงเลือดตึงเพี้ย เอาละครับเดี๋ยวเราซอยจิ้นแล้วเราเอาไปแจ่ไว้เลยครับ
เที่ยวอยู่
แจ่ช้ำๆเลย
น้ำเพียนะครับน้ำเพียนะครับนี่น้ำเพีย
เอ่อ
เพียหัวดี
เขียวเลี้ยวเขียวเลี้ยว
มันเป็นอะไรอย่างที่สุดยอด
เขียวเลี้ยวเขียวเลี้ยว
คนเมียงมันลำลำแต่แต่
บอกเขาปรุงเลย บอกถึงห้าคนปรุงเลย
เครื่องใน
รสดีนะ
ดูสิ
เอาละครับพี่น้องปรุงแล้วครับ
ไอ้มากลำมาก
รสดีผงนัวใส่หลายแซ่บหลายครับ
โอ้ปะต้องเอามาเลยแล้วบอกได้มีแล้วนี่มีแล้ว
นี่ครับพี่น้องครับ สูตรหวานจ้อยๆครับ
นี่ของว่าหน่อย
อืมให้ที่เอาก่อน
นี่เขาเรียกว่าอะไรครับคันนาแม่นก่อน
คันคันแทนา
ขาขนาดกัน
คันแท นี่เนาะนี่เนาะ
มันตึงหงึดหงึดหงึดเลยนะ
คันนามีตับ
ถ้าหงึดหงึดแล้วมันก็หวานจ้อยๆนี่ครับพริกลาบสูตรเมืองเหนือครับพริกลาบบักแฟนครับพี่น้อง
พริกพริก พริก
เด็ดขาดครับเด็ดขาด
โอ้ยมันใหญ่นะวะ
เพาะพันธุ์โฆษณาขายกัน
มันแพง
พอแล้ว
จะต้องก็จะเป็น จีได้นี่
อ๋อเห็นหันหันรู้อ๋อที่ไม่ได้ก็เออไปถามร้านก็นี่
ไป
ผมวิ่งแต่ที่มาซื้อของเก่า
นะเออขายประตู
ยำ ผมห้าร้อยเลยซื้อหมดเลยก็
เลี้ยงครับ ได้อ่ะสามบาท
กับมัดกับใบ
ซาแหลงซาแหลง ซาแหลงมันจะซาดึก
ได้สามบาทครับเนี่ย สี่มือจำมีดมาใครผู้เลี้ยงจัดแต่สามบาท
สั้น
สั้น
กับมีดมาแค่นั้นด่ะ
เที่ยวไหนดิอืม
จะเอาเหรอ
นี่ นี่มันนึงละ
กี่ปีตายมันนี่นะ มันที่ก่อนยี่เนี่ยเขาจนเอาหันตะกี้ปีไป กินเหล้าหวานนี่บอก
ตัวนู้นเลยครับ
หวานจ้อยๆพี่น้องหวานจ้อยๆ
ไปไปไปนู่นไปนู่น
กินควายกินควาย
มาเด็ดขาดพี่น้องปลาเราพอเคียงในเนาะ สุดยอดน้ำลายแตกครับ เดี๋ยวยันสแนลจะสดครับยันสแนลจะสดครับวันนี้ครับ
น้องไบร์ทเอา เอายัดไปถ่ายพักนอกเลย
ขึ้นไปพอแอมบน
ลงไว้ก่อนครับ
นี่ครับช้ำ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  โอ้มีดอย่างนี้ซอยพักขมด้วยนะพอแล้ว
นี่ซื้อทั้งเพจเหมือนกันนี่
ไหลเรื่อยๆมาแล้ว
ตัดอันแอปอันดัดของใครเนาะ แล้วนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวทำ ยึดล้มมันเดี๋ยวเขาที่เอาสปอนเซอร์เนาะ
ไปเจอจ้าแล้วกินเผาวัวตัวกันเลยเนาะ
โอ้แต่คนใจนักเด้อคนคมอย่ามีดนี่
ไอ้กล้ามี นี่โฆษณากัน ลองใกล้นะครับเดิน
ข้างข้าง
ครับ
บ้าน
ข้างหลายข้างหลาย
บ้านที่จะมากิน
เออลาบลาบเผาเผา ฮะ เออเผาลาบด้วย
ลาบถึงใต้น้อยอ่ะ
ปิ้งด้วย
ลาบสุนซ่าครับพี่น้องลาบสุนซ่าครับ
การที่ของเก่งมายาวปิ้ง
ตึงซาตึงหลาบ
นั่นใจปิ้งละมักไปซัวปิ้งครับ
ชุบปิ้ง
ไก่งวงเหยจะไปเดียดเป็นนั้นเดียวมาถึงเวลาเตียไก่งวง
กำลังพักกันอยู่
น้องใบ น้องใบ
จานอย่าง
มาดูโทรศัพท์โทรหาเก่งหน่อย
ถามเขาละ
นี่มันแม่นเลย
ใช่เหรอ
ว่า
เริ่มไม่ใช่อยู่
นี่อัน ใช่
เดี๋ยวถามเก่งว่าจะมากินจ้าหรือว่าเปิดโทรให้ย่าหน่อย
เกี่ยวพูดกันไปยาวเดียวเต็มที่ เราเป็นปีนี้ซึกคอ สาม
พอพูดทุกที่นะ
ย่าตาพี่เขียนไม่ได้ใส่แว่นตา
ก่อนเขาตังเนี่ย
โทรหาเก่ง เก่งกินซ่าจิ้มหรือว่ากินกินปิ้ง
แล้วเนาะ
มาเด้อครับพี่น้องครับ ซาศูนย์ลาบลาบศูนย์ซา ผมปิดครับพี่น้องครับเออ
หลังแน่นเที่ยวนี้
ผมปิดผมปิด น้ำลายแตกครับน้ำลายแตกครับพี่น้องครับพอเอาเตอะพอเอาเตอะ
ให้อย่างนั้นเนาะ
ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้ยันชาแนลด้วยนะครับกดติดตามกดแชร์นะครับยันชาแนลจะได้มีกำลังใจนะครับ
ไปเลยว่าคนไปคนเดียวไปคน
ซับสไครต์ไม่อยากติดตามมันเนาะ
เออเก่ง อันกูจะกินนั่นซ่าก็เราว่าจะกินปิ้งกินเผาเนี่ยนะบ้านแม่นี่นะ
ก็
ว่าจะกินบาเดียวนี่กัน
โช สุดยอดบอกได้คำเดียวว่าสุดยอด
อยากกินซ่าดิ เออมามากินกูแม่เลยลูกพี่อยู่นี่เนาะ ว่า
ต้องกระโดดด้วยกันต้องกระโดดด้วยกัน
เออเดี๋ยวแม่เอารถไปหรอกเออแม่จ้างเอารถนั่น
ถุงได้ตีแล้วเหรอ
เออเออ
คนกินได้นะ คนล้ำนี่นะอ๋อ
นี่ของที่นี่หลับเลย ไปหลับเลยนะ
ดาบดาบสุนซ่าดาบสุนซ่า
หลับถุงแล้วนะ พ่อปอนนี่หลับแล้วผมหลับ
มาครับพี่น้องครับพอเด้อพอกันพอกัน คนๆพอตินเด้อ สุดยอด มาเด้อครับเออ น้ำลายแตกครับน้ำลายแตกครับพี่น้องครับ หมดคำสิเว้า หมดคำสิเว้า เอาผมปิด นี่ครับนี่ครับ
ให้เลยลาบแล้วเขาน้อยมันต้องจะ
ลาบสุนซ่าครับพี่น้องซ่าเรียบร้อยแล้วยังกันลาบครับ เออวะเหรอ มาเด้อครับ
อะไรถึงเนี่ยล่าล่าถูลาบเนี่ยผม
มันเหมาะ
แต่พอมาพี่เขี้ยวครับพี่ครับ
มันเหมาะมันเหมาะมันเหมาะ
ก็มีเขี้ยว
ลาบถูท่านเรียกคนเท่าครับคนเท่ามีเขี้ยว
จะไปว่าจะอ่าน
โอ้มีดนี่คมแต่เขา
จะไปส่งตลาดแล้ว
เพจไหนในเพจชื่อในเพจล่ะ
ที่ซื้อมาเมื่อเคยของเทียน
ในเอ อมีดนะครับเออเจ้าของมีด
ทางไลน์ครับพี่หุ่น
เพจมีด
เมื่อเคยเทียนไง
มีดนี่น้อมเลยครับน้อมน้อมคมคม
เออ
เทียนน้อยเทียนน้อยนี่เขาพัดเทียน
อันนี้อันสามอเดอร์
เหมาะเลยครับมีดนี่
ลงพูดได้หรอ พูดอะไรเนี่ยนะ
เดี๋ยวชุดตาแล้ว ไปแล้ว
เออเพียงเดียว
เลียดดอก
ด่ะเออ
แน่นอนมีนี่แหละ
เลียน
แน่นอนครับนี่
เลียนลิดบอกได้คำเดียวว่าเลียนลิด
พักหัวแล้วฮะไปไม่ได้หานี่ซอยนี่ไง
ครับไปผมด้วน
แม่
หาซอยนี่ไง
ยายเอาช่วยเดี๋ยวนี้ละ
เมื่อกี้วางนี่กันไว้ไหนบอกปุ๊บแอมเลยนะ
เออ
นี่แหละหาซอยนี่
เราไม่ป่งได้เดี๋ยวกัน
เออ
ได้แน่ละ
ได้ยินหรอได้ยินหรอ
เราไม่ป่งเลยการการโก้การป่ง
อะไรเยอะหรือว่ามันหายไปไหนไปวางนี่
อ๋อไป
การโก้การป่ง
คุณ เอาคนเล่น เอาเรียบร้อยแล้วนี่เรียบร้อย
เดี๋ยวกันเดี๋ยวห้าวนี่เหรอ
เอาเกี่ยวธรรมดาเห็นกับประเทศแหละ
เอาเทียบ
นี่ไงนี่
ได้บอกเพชรมาได้
อันไข่หมูกะ
เดี๋ยวมาเตี่ยเดี๋ยวมาเตี่ยเก็บก่อน
นั่งหันหน้าพ่อไปยืนยัง
ก็พ่อไปยืนเนี่ย เล่นแล้วพี่ตัวเดี๋ยวปออยู่ไหนของเขาล่ะ
พอละพอละ
ปอล่ะเดี๋ยวปอเออโอเค
เขากับสีม่วงหน่อย
ใช่
พักกับครับพักกับเนาะ
ที่การจัดไปนี่
โอ้มันจะมดน้องพ่อปากกากินมันงามละไหม
พักจะลงคลิปย่ะ
งาม
นี่ก็ไปทายบนผมคิด
เออต้องไปถ่ายบนคลิป
นี่กับหลับนี่กับหลับไร นี่กับหลับไร
ไม่ว่าปากกากินมันงามอีก
ก็
น้ำนิ่งครับ
แม่ว่านี่ที่ไหน
ถึงเนี่ย โอเคเลย
กรีนโอกครับกรีนโอก
นี่ครับพี่น้องครับ เรียบร้อยครับกับเมนูส้าจิ้น ควายน้อยเกียกต้ม ควายน้อยควายใหญ่หมูอ่ะเกียกต้มแน่นอนครับพี่น้องครับ
ซาจิ้น ของเดี๋ยวห้องส้าจิ้น
หวานจวกจวกหวานจวกจวก
ตัว
เหมาะเด็ดขาดครับพี่น้องครับ
ส้าจิ้นกับซอยจุอย่างเดียวเหรอ
คนละอย่างคนละอย่าง
นี่เดี๋ยวมันมีที่ร้านครับไหน นี่ร้านปูดิ้นนะอยู่ในการอยู่ในนี่ก็แหละ
เอาละครับพี่น้องครับคลิปนี้เรียบร้อยครับกับเมนูส้าจิ้นครับ ถ้าผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยสนับสนุนด้วยนะครับกดติดตามกดแชร์ให้ยันชาแนลด้วยนะครับ
ตอนนะครับมัน
เมนูส้าจิ้นครับ
กดพอได้ครับต้องกดที่สามพอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ต้องที่สาม
ยุงมันไกลนั่นไปเดี๋ยวมันเอาคนเดียว สีอย่างมดบอกเราพี่หน่อยน้องขึ้นไปเอาเหือ
การโรงพยาบาลมามันได้จัดเลยมัน
สีอย่างล้ำนี่นะ
สีอย่างล้ำยิ้มกันแล้ว
พยายาม
เนี่ยคลิปนี้เนาะ